ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพิเศษ ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี และลาวกาชาดของมาดามยู วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูด เจ็ด กับ สาม เจาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เน้น เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจาะ สามศูนย์ สามห้า เน้น สามสอง สามแปด ชุด สาม ตัว หกเจ็ดสาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ